ดีมากเลยค่ะ ทรัพย์เข้ารัวๆเลยค่ะ <laughs> ถูกหวยทั้งบนทั้งล่างเลยมากเลยค่ะ
ดีค่ะ
ทรัพย์เข้ารัวๆเลยค่ะ <laughs> ถูกหวยทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ
ทรัพย์เข้ารัวๆ
ลูกแก้วทรงกลดเนี่ยค่ะ บูชา รับปุ๊บได้ปั๊บเลยค่ะ เลยไปถึงวันหวยออกตอนประมาณเที่ยง
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยบอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ นะ ตามท
อ่า
ี่พูดไว้เนาะที่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็บอกว่าให้วันนี้ให้มีโชคลาภ
อืม
ขอให้ถูกรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ พอตกเย็นมาบอกบนล่างเลย กระโดดเลย <laughs> เย็นมาบอกบนล่างเลย กระโดดเลย <laughs> ได้ท้าทายนะคะแต่
อืม
คือยังไงอ่ะไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ท้าทายอะไรอย่างเงี้ย แต่คือว่าศักดิ์สิทธิ์จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยบอกว่าเนี่ย ได้มาเนี่ย คือศรัทธามากไงคะ
ค่ะ
ก็เลยบูชา พอดีมาวันนั้นพอดีวันโชคลาภวันแห่งโชคลาภพอดีเลย
โอ้ไปถึงก็คือแบบ
ไปถึงเลย
สั่งปั๊บแล้วก็ไปถึงเลยใช่ไหมคะ
ใช่วันนั้นเลยค่ะไปถึงวันนั้นเลย
โอ้โห
ก็เลยบอกพอรับแกะออกมา ก็เลยบอกว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะ ขอให้มีโชคลาภในวันนี้นะ ขอให้มีเงินเข้ากระเป๋ารัวๆตุงๆเลยว่าอย่างเงี้ย
อืม
ก็ไปซื้อหวย ซื้อหวยก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะซื้อบนล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้คิดเลย ก็ซื้อตัวนี้ คือเหมือนกับว่าดลจิตดลใจให้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อื ม
ดลจิตดลใจให้ซื้อพอหวยออก
แบบปาฏิหาริย์จัดเต็มเลย
ทั้งล่างทั้งบนเลยทีนี้โหเฮกันใหญ่เลย
อืม
คือมันเริ่มจากความศรัทธามาอันดับหนึ่ง
อื
ค่ะ
ม ค่ะ
รู้สึก happy ค่ะ นอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่มีความสุขค่ะ เป็นสุขใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้ๆเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
ลูกแก้วทรงกลดอยู่กับคุณพี่งดงามมากนะใสมากกว่าเดิมอีก
อืม
เหมือนกับมีพลังที่รับสื่อกันคือใสมากๆเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทั้งใสทั้งสวย แปลกมากแตกต่างมาก
อืม
เหมือนกับลูกแก้วทรงกลดท่านมีพลังมองแล้วสวยมากๆจริงๆค่ะสวยมากๆแปลว่าเรารักศรัทธาจริงๆแล้วท่านก็พอที่ไปอยู่กับเรา
ใช่เริ่มค่ะ เริ่มจากศรัทธาอันดับแรกค่ะทุกอย่าง
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้ายังไงก็ให้ คือมีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำอะไรคิดอะไรก็ให้ได้สมปรารถนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเผอิญเป็นคนที่ชอบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เช้าเย็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมบุญหนุนนำ
ค่ะ
เป็นเศรษฐีใจบุญต่อไปนะคะสาธุค่ะ
สา ธุสาธุ สาธุค่ะ
โอ้ใช่ลูกแก้วแตกต่างมากนะคะ
<laughs> สาธุค่ะ
แตกต่างมากสวยมาก
จ้ะ